วันนี้เราก็เลยมาต่อเรื่องเทาๆซึ่งมันไม่ได้มีแต่การเมืองแล้วมันโยงไปที่ที่ราชทัณฑ์
นิดนึงนะ นิดเดียวครับพี่วัง
อ่ะ ครับ
เคยได้ยินไหมการเสนอข่าวดังมากเลยนะ
ครับ
เป้รักผู้การเท่าไหร่ก็เกิดที่ชลบุรีนะ
ครับ อ่า
แล้วไปดูว่าคำว่าเป้เนี่ยก็คือผู้ต้องหาผู้ต้องขังเนี่ย
ครับ
ของเรื่องออนไลน์
ครับ
ครับ
เรื่องทุนเทาเนี่ย
อืม
เกี่ยวข้องกับนักการเมืองทั้งระดับท้องถิ่นและก็ระดับชาติ
ครับ
ที่ชลบุรีวันนี้ด้วย
ครับ
ใช่ อันนี้ก็เลยน่าสนใจและเราก็เลยมาโยงเรื่องของเทาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การเมืองแล้วล่ะซึ่งเขาจะสู้กันเรื่องเทานี่แหละแล้วเรื่องเทาที่มันเกิดขึ้นที่ราชทัณฑ์เนี่ยก็เริ่มโยงการเมืองแล้วเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวเราก็จะคุยให้ฟังอ่ะเชิญคุณอ๋องก่อนครับ
ครับ ฮะ อ่ะครับงั้นเดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะผู้ชมเพราะว่าข่าวมันไปเยอะเนี่ยนะครับจากบอกเข้าไปตรวจค้นในเรือนจำแล้วก็ไปเจอนู่นนี่นั่นที่มันไม่ควรจะอยู่มีข่าวกระทั่งบอกว่าเอานักโทษหญิงเนี่ยนะครับไป ให้บริการเขาใช้คำนี้เลยนะครับก็เลยมีการชี้แจงออกมานะครับก็บอกว่าจากตอนนี้มีกระแสข่าววันนี้เป็นของทางราชทัณฑ์แถลงออกมานะครับบอกว่ามีข่าวมีภาพโอ้โหเยอะเลยในโลกออนไลน์มันเกินจริงมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับอาจจะทำความเข้าใจผิดเกิดกระแสสังคมในเชิงลบรวมถึงข่าวที่บอกว่าเอาผู้ต้องขังหญิงจากทัณฑสถานหญิงกลางไปให้บริการกับเจ้าหน้าที่กับผู้ต้องขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนี่ก็บอกว่าไม่จริงยังไม่มีเจ้าหน้าที่ยังไม่มีผู้ต้องขังคนไหนทำแบบนี้แน่ๆรวมถึงเรือนจำทั่วประเทศยังคงทำหน้าที่ด้วยความเรียบร้อยใต้กฎระเบียบกฎหมายนะครับซึ่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์เองพันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินก็บอกว่าชี้แจงละเอียดแล้วแต่สื่อมวลชนยังไปเสนอข่าวเสนอภาพไม่ตรงข้อเท็จจริงตามแถลงข่าวเดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจผิดก็เลยขอความร่วมมือเลยนะครับในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารภาพที่ผิดจากความจริงต้องรอบคอบถูกต้องไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือบิดเบือนซึ่งราชทัณฑ์ก็ยืนยันในการปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสเคารพกับหลักสิทธิมนุษยชนยึดมั่นในการทำงานเพื่อประโยชน์องค์กรและประเทศชาติอย่างแท้จริงคือจากแถลงราชทัณฑ์แปลว่าบางอย่างมันเกินจริงแต่ในอีกแง่หนึ่งบางอย่างที่ไปตรวจสอบมามันก็มีการตั้งคำถามต่อความเป็นจริงด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับคือที่ท่านมาปฏิเสธแบบนี้เนี่ยอ่ะเราก็นำเสนอตามที่ท่านปฏิเสธนะแต่มันก็เกิดคำถามกลับอันนี้ไม่ใช่ผมพูดอย่างเดียวคือกระแสสังคมเขาก็วิจารณ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่าอ่ะโอเคถ้าเรื่องนี้บอกว่าไม่จริงแสดงว่าเรื่องอื่นที่เป็นข่าวก็จริงใช่ไหมหรือยังไงเพราะไม่ได้ปฏิเสธและที่สำคัญคือจริงๆก่อนจะปฏิเสธเนี่ยถ้าท่านน่าจะตรวจสอบก่อนนะคือตั้งกรรมการสอบซะก่อนว่ามันไม่จริงจริงๆหรือเพราะว่าสิ่งที่สิ่งที่เขาไปลือกันวันนี้นะครับมันเบากว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ท่านไปจับอีกนะคือที่ท่านไปจับคือ
ครับ เออเพราะไม่ได้ปฏิเสธ ฮะ ครับ ฮะ
import มาเลยนะ
ฮะ
อ่ามันไม่ใช่ไม่ใช่อยู่แถวนั้นนะ
ครับ
ในขณะที่ import มาจากข้างนอกยังเข้าไปได้และที่อยู่ข้างในบริเวณเดียวกันจะไม่ได้หรือ
อืม เออ
อ่ะอันนี้ไปถามคนที่อยู่ข้างในเคยอยู่ข้างในมาก่อน อ่าต้องต้องแนะนำนิดนึงที่เชิญคุณศักดามาในสองเบรก
ครับ
ฮะ
วันนี้เนี่ยก็คือเรื่องการเมืองบ้านใหญ่ชลบุรีคือท่านก็อยู่ที่ชลบุรีด้วยและอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของราชทัณฑ์ด้วยคดีการเมืองที่เคยไปเคลื่อนไหวทางการเมืองทำให้พี่ศักดาเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำอยู่ระยะหนึ่งนะครับก็ทำให้ได้ไปเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นภายในซึ่งบางเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ
ฮะ
นะครับอ่าแล้วก็อย่าไปมองในแง่ลบอย่างอย่างมากอย่างที่ทางราชทัณฑ์เขาบอกนั่นแหละนะเชิญครับพี่ศักดา
มันเป็นความบังเอิญนะพี่ก๊อฟพี่อ๋องว่าข่าวสารในตอนนี้เนี่ย
ครับ
มีทำให้ผมเนี่ยได้ไปอยู่ในเหตุการณ์แล้วสามารถมารายการนี้ได้
ครับ
และก็มาให้ความรู้ความเข้าใจในอีกมุมมองหนึ่ง
ครับ
กับผู้ชมรายการ คือ วันนี้สถานการณ์การเมืองก็อย่างที่เห็นแล้วครับและบังเอิญว่ามันเป็นข่าวดังในภาคตะวันออก
ครับ อืม
โดยเฉพาะชลบุรี
ครับ
ปรากฏว่าภาพอย่างที่เห็นเนี่ย ในสมัย สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ย ผมก็มีความเห็นต่างทางการเมือง
ครับ
ก็ไปชุมนุมคัดค้านที่รอยัลคลิฟแล้วก็ที่สุดถูกดำเนินคดีผมถูกเข้าเรือนจำพิเศษ
ครับ
ที่ พัทยาในเขตกระทำความผิดเนี่ยโดยศาลจังหวัดพัทยาโดยคำพิพากษาถึงที่สุดในชั้นฎีกาเนี่ย
ครับ
ให้ผมจำคุก
อืม
สี่ปี สี่ปีเนี่ย ผมก็ถือว่ามีความโชคดีมีปีนั้นเนี่ยมีอภัยโทษแล้วผมได้รับการพักโทษผมก็เลยอยู่พอเข้าปีหกสองปีหกสามก็ได้ได้พักโทษละออกมาข้างนอก
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยสังคมเกิดความรู้สึกว่าหลังกำแพงคุกเนี่ยเป็นแดนสนธยา แดนสนธยาคือความมืดนะไม่ได้หมายชื่อคนนะ
ครับ
ครับ
อ่า ทีนี้พอเป็นแดนสนธยาเนี่ยภาพที่นั่นเนี่ย ผมพอเข้าไปถึงเนี่ยด้วยความที่อาจจะเป็นหนึ่งคดีความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐก็คือคดีการเมืองซึ่งผู้คุมก็มีความเข้าใจ
ครับ ครับ
พอเข้าใจก็เลย มอบให้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
อืม
ดูแลให้คำปรึกษานักโทษด้วยการดูแลเนี่ยภาพเนี่ยทำช่วงโควิดมาพอดีเลย
ฮะ
แล้วก็คุยกับรองผบท่านผบผู้คุมแดนต่างๆเลยทำให้ผมเนี่ยมีมีมีหน้าที่ในการทำเพราะมีความรู้สึกในคุกเนี่ยมันเครียด
ครับ
อืม
หาอะไรทำเนี่ยเพื่อให้หมดไปวันๆแล้วก็รอพ้นรอพัก
ครับ
ก็ว่ากันไป ประเด็นอย่างนี้ครับผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยมีทั้งส่วนที่ ควรแก้ไขปรับปรุงในเรื่องของกระบวนการและบุคคลในกระบวนการ
ครับ
ส่วนที่สองเนี่ยมีทั้งข่าวที่นำเสนอจนเลยเถิดจนทำให้กรมราชทัณฑ์เสียหาย
อืม
นี่ก็ไม่ได้ปกป้องนะ
ครับ
ครับ
กรณี ของเรือนจำพิเศษ กับข่าวที่ออกมาหลังจากนั้นเช่น การนำนักโทษจากทัณฑสถานหญิงกลาง
ครับ
ไปที่เรือนจำพิเศษเนี่ย
ซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆกันถูกไหมครับ
ครับ ตรงนั้นเนี่ยมีสถานบำบัด
อืม ครับ
อ่า เรือนเรือนจำเขาเรียกว่าทัณฑสถานหญิงกลาง
ครับ
แล้วก็คลองเปรม
เรือนจำคลองเปรมแล้วก็เรือนจำพิเศษกรุงเทพนี่แหละอืมอ่ามีสี่ห้าที่อยู่ในนั้นอ่ะ
อ่า เรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วอ่ามีอยู่ติดติดกัน
ครับ
ทีนี้ ในระเบียบราชทัณฑ์ปีหกสิบแล้วซึ่งมันล้อมาตอนนั้นนะ นักโทษที่ถูกศาลพิพากษา
ครับ
มันจะอยู่ในหมายศาลเลยนะครับ
อืม
ที่ผมพูดได้อย่างนี้ได้ว่าเพราะเรียนกฎหมายมาบ้างแล้วก็เข้าไปสัมผัสจริงๆเขาให้อยู่ในแดนไหน
ครับ
ในเรือนจำไหนต้องอยู่ในเรือนจำไหน
ฮะ
เมื่อเข้าไปในเรือนจำนั้นจะมีคำสั่งย่อยลงมาว่า
ครับ
ใครจะถูกนอนถูกทำงานถูกกินถูกนั่ง
อืม
ถูกนอนถูกยืน ในแดนไหน
อืม
คุณจะออกมาเนี่ยจะออกมาด้วยการขออนุญาตด้วยวาจาหรือโดยพลการไม่ได้
ครับ
จะต้องมีลายลักษณ์อักษรนำออกมา
อืม
ฉะนั้นถ้าหากว่าข้อเท็จจริงนี้เนี่ย มีอยู่จริงเนี่ย แสดงว่าเป็นความบกพร่องในระบบละไม่ใช่เฉพาะเหมือนเรือนจำพิเศษ กรุงเทพละ ระบบหมายความว่าไงเมื่อระบบถูกวางไว้เนี่ย เอาผู้ต้องขังต้องใช้คำว่า ผู้ต้องขังหรือใช้คำว่านักโทษเด็ดขาดนักโทษเด็ดขาดคือหมายถึงนักโทษที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วเรียกว่านักโทษเด็ดขาดถูกจัดชั้น
ครับ
ไปอีกเรือนจำหนึ่งเนี่ยมันทำไม่ได้
ครับ
ผู้บัญชาการต้นสังกัดผู้บัญชาการที่เข้า นักโทษเข้าไปผู้คุมถูกสอบกันนะกรมนี้ถูกยุบเลยล่ะ
อืมคือคือถ้าคุณพี่ศักดากำลังจะบอกว่าถ้าเผื่อย้ายจากสมมติอย่างกรณีที่เป็นข่าวนะทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
ครับ
ย้ายมาย้ายนักโทษบางคนเนี่ยมา
อ่าสมมติเอามา import เข้ามา
มามาที่เรือนจำกลางอ่า
อ่า
อ่าพิเศษกรุงเทพเนี่ยเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยคือมันคนละเรือนจำผบคนละคน
ครับ ครับ ครับ
อาจจะเป็นไปได้ยากกว่า ถูกไหม
โดยหลักการแล้วเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้อ่า
ยกเว้นแต่คุณมีหลักฐานตัวเป็นๆคือเหมือนตรวจค้นแล้วเจอ
อืม ครับ
เจอเซ็กซี่สาวในเรือนจำพิเศษอะไรเงี้ยเนี่ย
ฮะ
อ่า
ก็เจอหลักฐาน
อืม
เจอเจอสิ่งผิดตรงๆเลยเอ๊ะคนนี้อยู่เรือนจำนั้นแล้วเข้ามาที่นี่ได้ไง
อืม อืม อ่า
ปกติมันเข้าไม่ได้
คือคือพี่ศักดากำลังจะบอกว่ากรณีที่ไป
ฮะ
import สาวจีนมาตามข่าวเนี่ยคือจริงๆยังง่ายกว่าไปย้ายมาจากอีกเรือนจำหนึ่ง
อืม ง่ายเหตุผลที่ง่ายเพราะอะไรรู้ไหมพี่ก๊อฟพี่อ๋อง
ถูกไหม
ง่ายเพราะเขาแฝงตัวเข้าไป ในฐานะผู้เยี่ยม
อืม
แล้วไปทำอะไรที่เลยเถิดไปกว่าการเยี่ยม
ครับ
แล้ว เจ้าหน้าที่รู้เห็นหรือไม่อย่างไร
อืม
นี่ความผิดมันอยู่ตรงนี้
ฮะ
ครับ
อ่าแต่กรณีย้ายคือเอาเข้านักโทษจากเรือนจำหนึ่งมาจากอีกเรือนจำเนี่ยถามว่าใครสั่งไหนหนังสือที่สั่งการ
ครับ
แล้วที่เอาออกไปเนี่ยสั่งแล้วนะที่เข้าไปแต่เขารู้ไหม
ครับ
โดนกันทั้งสองผบเลยนะ
อืม
อ๋อ
แล้วคนคุมไปไปยังไงเดินไปเองมันเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ
ต้องไปรถคุณแต่งตัวยังไง
อืม
คุณเป็นผู้ต้องขังถูกควบคุมแล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้
อืม
เวลาอยู่ในเรือนจำแต่งตัวแบบหนึ่ง
ครับ
คนออกศาลหมายถึงว่าผู้ถูกเรียนในเรือนจำแล้วคดียังไม่ถึงที่สุด
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นผู้ฝากขัง
ครับ
ครับ
ไปศาลเพื่อรอการพิจารณาก็แต่งตัวอีกแบบหนึ่งนะ
อืม
อืมฉะนั้นการเข้าเรือนจำเขาเนี่ยพอเปลี่ยนชุดก็มีปัญหาแล้ว
ครับ
ไม่ได้
อืม
เพราะเข้าข่าย
ครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ปฏิเสธไม่ได้ในในกรณีนี้ก็คือเรื่องของเงินนอกระบบ
ครับ
การจ่ายส่วยอันนี้มีจริงอันนี้พี่ศักดาก็ไม่ปฏิเสธ
ครับ
ในเรือนจำครับ
ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น คือผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยก็มีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแห่งทั่วประเทศนะ
ครับ
ไม่ใช่สี่สิบกว่าแห่งในไอ้หกสิบกว่าแห่งเหมือนที่อินฟูบางท่านว่าเรือน
ครับ
ครับ
จำมีนะ
อืม
คำว่าเรือนจำเนี่ยความหมายของนิยามกฎหมายเนี่ยคือสถานที่ควบคุม
ครับ
ซึ่งเรือนจำเนี่ยหมายถึงเรือนจำและทัณฑสถาน
ฮะ
ครับ
ทัณฑสถานจะใช้โดยหลักการเนี่ยการควบคุมผู้ต้องขังหญิงเขาจะเรียกว่าทัณฑสถานหญิง
ครับ
ครับ
เรือนจำเนี่ยเขาจะใช้กับเรือนจำชายหรือเรือนจำรวมทั้งหญิงและชายแต่แบ่งกันเป็นแดนนั่นนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ทัณฑสถานเนี่ยเมืองทิงอาจจะเป็นเป็นลักษณะการทำมันผิดทัณฑสถานที่อุทัยไอ้ที่อยุธยาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทัณฑสถานวัยหนุ่มพวกนี้เป็นวัยชะกันอ่ะ
ครับ อืม
อ่าเขาก็เรียกทัณฑสถานทีนี้การมีเงินเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยพี่ก๊อฟครับพี่อ๋องครับผมได้ยินในขณะที่เขาไปเอ๊ะฟังตอนนั้นไม่เข้าใจศัพท์คนเลี้ยงช้างกินขี้ช้าง
ครับ
อืม
มันไม่ได้หมายถึงเลี้ยงช้างแล้วไปเอาอุจจาระช้างขี้ช้างนะมากินอย่างนั้นนะ
ครับ
หมายถึงว่าคนที่เขาเลี้ยงช้างเนี่ย
ฮะ
เขาจะเอาช้างเดินเล่ด้วย
ครับ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นช้างมาเลี้ยงคนเขาก็เลยคิดอย่างนี้ฉันใดก็ฉันนั้นในแวดวงของหลังม่านสนธยาตรงเนี้ย
อือฮึ
ครับ
คุกเนี่ยผู้คุมเนี่ยจะได้ประโยชน์จากนักโทษ
อืม
ถามว่าได้ยังไงผมเป็นผู้ต้องขังพี่อ๋องเป็นผู้คุมเนี่ย
ครับ
ผมบอกว่าคุณซื้อมาม่าให้สิบกล่องนะซื้อหมูปิ้งให้ร้อยไม้นะอ่าขอเหล้าด้วยนะเอ๊ะจะเอาเหล้าไปไหมเอาไปให้ผู้คุม
ครับ
อืม
ผู้คุมก็จะได้ดูแลผมให้
อืม
ลดหย่อนผ่อนผันใช่ป่ะ
อืม
อาบน้ำก่อน
ครับ
เข้านอนเร็ว
อืม
อา
เข้านอนช้า
ครับ
เรียกเขามาสั่งงาน
อืม
แม้กระทั่งเข้ามานวดขานวดแข้งผู้คุมอ่ะ
อืม
นี่หมายถึงว่าผู้คุมผู้ชายนะ
ฮะ
ครับ
เพื่อให้มาหลบแอร์
อืม
ไม่ได้ไปอยู่กลางแดด
อ๋อ
อืม
พอไปถึงเนี่ยเขาจะแบ่งแยกเลยคนนี้อยู่โยธา
ครับ
คนนี้อยู่สูตกรรม
ฮะ
สูตกรรมนี่แปลว่าอะไรรู้ไหม
ทำอาหารหรือเปล่า?
ใช่
อา
อืม
โรงอาหารสูตกรรมคนนี้เนี่ยถักแอร์ไอ้ถักถักแห
ครับ อา
ครับ
ทั้งวันทั้งเดือนเลยเดือนหนึ่งได้ยังไม่ถึงห้าสิบบาทเลย
ครับ
อืม
เปอร์เซ็นต์มันหายไปไหน
อืม
ก็ไปถามผู้คุม
ครับ
นะฮะเงินเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเงินที่อุปมาเหมือนคนเลี้ยงช้างกินขี้ช้างทั้งนั้นแหละทีนี้ปรากฏการณ์ของเรือนจำพิเศษผมว่าระบบเนี่ยไม่ผิดระบบเนี่ยมีความเข้มแข็งซึ่งบอกแล้วว่าอะไรห้ามและอะไรทำได้
อืม
ในเรื่องนี้เนี่ยข้อสังเกตผิดพิรุธก็คือในเรือนจำเนี่ยจะมีการตกแต่งออกแบบเกินเลยกว่าที่ราชทัณฑ์กำหนดแบบสเปคไว้ไม่ได้
ครับ อืม
หนึ่งมีห้องรับรองอยู่ใต้ห้องผู้บัญชาการได้ไง
ครับ
ครับ
บอกเอาไว้รับรองแขกผู้ใหญ่
อืม
แขกผู้ใหญ่ทำไมอยู่ใต้ห้องผู้บัญชาการ
ครับ
นี่ประเด็นแรก
อืม
ฮะ
พอเข้าไปแล้วมันไม่ใช่ทำในสมัยตัวต้องสั่งรื้อ
ครับ อืมแล้วแขกผู้ใหญ่อะไรจะไปกันบ่อยๆถึงขั้นจะต้องมีห้องรับรองเลยเหรออืม
อ่า อ่า ครับ
นี่ในคุกนะ
อ่าในอ่าห้องรับรองมันต้องอยู่อีกที่หนึ่งสถานที่ที่มันควรจะเป็นห้องรับรอง
<laughs> ครับ ครับ
ไม่ใช่อยู่ห้องใต้ดินแล้วบอกว่าเป็นห้องรับรอง
อืม
อืม
มันผิดปกติผิด
ครับ
ครับ
วิสัย ข้อสอง การเยี่ยม การเยี่ยมญาติเขาเรียกว่างานเยี่ยมญาติเนี่ย
ครับ
งานเยี่ยมญาติให้เยี่ยมวันปกติ
อืม
เยี่ยมตัวเป็นๆผ่านการคุยโทรศัพท์แล้วมีกระจกตั้งมีห้องขังมีลูกกรงอย่างที่เราเห็น
ครับ
เยี่ยมวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้
ครับ
เหตุการณ์นี้มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์
ฮะก็เขาก็เยี่ยมกันเลยไง
อืม
เขา
ฮะ
ครับ
เยี่ยมอ่าอันนี้เยี่ยมมากเลยเป็นการจัดชั้นเลย
เออ ฮะ
ครับ
ทีนี้คนเอาเข้าเนี่ยโดยหลักการเนี่ย เรือนจำทุกเรือนจำจะวางระเบียบกรมราชทัณฑ์จะวางระเบียบว่าคนจะเยี่ยมญาติได้เนี่ย
ครับ
ให้ห้าชื่อ
อืม
ห้าชื่อเนี่ยโดยหลักการต้องเป็นญาติ ถ้าไม่ใช่ญาติจะต้องถามว่าคนนี้มีความสำคัญยังไง
อืม
ยกเว้นทนายความ
ครับ
ครับ
อ่าทีนี้ถ้าหากว่าเป็นการเยี่ยมแล้วไม่ใช่ญาติญาติพี่น้องเขาไม่มีความสัมพันธ์กันเกินเลยหรอก
ครับ
ก็ไม่ใช่ญาติพอถ้าไม่ใช่ญาติแล้ว
อืม
ดูระเบียบไว้ว่าไงอันนี้วินัยน้อยๆแต่ไม่วินัยร้ายแรงละ
ฮะ
ครับ
ประเด็นปัญหาคือหนึ่งสถานที่สองการกระทำที่ไปถึงขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้า ผู้บริหารสูงสุดของเรือนจำไม่รู้
ครับ
ทำยาก
ครับ
และเรื่องนี้เนี่ย ไม่ได้ทำตอนที่ถูกเข้าไปจู่โจม
อืม
งานจู่โจมมีอยู่สองประเภทครับ
ครับ
หนึ่งการจู่โจมตามปกติก็คือเอาผู้คุมในเรือนจำนั้นๆทำการจู่โจมเพื่ออะไร เพื่อเป้าหมายป้องปรามไม่ให้ผู้ต้องขังเนี่ยกระทำความผิด
อืม
มีไฟแช็กมียาเส้นมีบุหรี่มีมาม่าในเรือนนอนมีของกินมีอะไรอย่างเงี้ยซุกซ่อนไว้มีเหล็กแหลมที่จะทะเลาะกันและทำร้ายกัน
ครับ
สอง ค้นหาสิ่งกระทำความผิดที่เอาออกไปเรื่อยๆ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 เดี๋ยวนี้ดีขึ้นที่ไม่มีโทรศัพท์
ครับ
ไม่มีบุหรี่ แต่การจู่โจมพิเศษหมายถึงการนำหน่วยนอกเข้ามาทำการตรวจค้น
ครับ
แสดงว่าข้อมูลข่าวสารในทางลึกและทางลับ
ครับ
บอกว่ามันไม่ใช่ปี สิ่งของกระทำความผิด มันไม่ได้เพื่อมุ่งหวังผู้กระทำความผิด ระดับเจ้าหน้าที่
ครับ
มันไปถึงผู้บริหารปล่อยปละละเลย
ครับ
อืม
หรือจะจับผู้บริหารอย่างคาหนังคาเขา
ครับ
เพราะสั่งในหน่วยนี้เขาต้อง
อืม
ในหน่วยเขาเขารู้
ครับ
ฮะ
ยกตัวอย่างเหมือนจับจับบอลเนี่ยถ้าจับให้ได้ต้องเอากองปราบหรือหน่วยอื่นไปจับโรงพักนี้
อืม
ครับ
แล้วก็เด้งห้าเสือโรงพักนี้นั่นแหละคล้ายกันเลย
ครับ
ครับ
อืม
คล้ายกันเลย
อันนี้เป็นข้อมูลจากประสบการณ์เลยเนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยเรื่องนี้ต่อแต่ถอดรหัสเลยว่าบิ๊กในกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมองว่ายังไงมันเป็นเรื่องที่หนักหนามากน้อยแค่ไหนวันนี้ขอบคุณพี่ศักดานะครับทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่องราชทัณฑ์หลายท่านเนี่ยน่าจะเข้าอกเข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับคำถามคือตอนนี้เนี่ย ราชทัณฑ์เกิดอะไรขึ้น
ครับ
ทำไมถึงมีการขยับ หลายคนก็ไปเอ๊ะราชทัณฑ์เองบางทีมันไปเกี่ยวเนื่องกับคนทางการเมืองด้วย
อืม
มันเป็นแบบไหนอย่างไร ประเด็นทางการเมืองจะมาเกี่ยวกับยุติธรรมหรือยุติธรรมประเด็นการเมืองหรือเปล่า
ครับ
จริงๆแล้วมันเกี่ยวไหมมันมากน้อยยังไงพี่ก๊อฟ
ครับคือต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้กลายเป็นผลงานของพรรคภูมิใจไทยนะ
ฮะ
นะฮะคือกลายเป็นพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถูกตั้งคำถามมากขึ้น
ครับ
นะครับรวมถึงรัฐมนตรียุติธรรมด้วยถึงแม้ว่าท่านจะลงไปตรวจมาแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นไปโยงเรื่องจีนเทา
ครับ
นะครับเรื่องสีเทาๆซึ่งมันมีปัญหาถูกตั้งคำถามไปที่รัฐบาลเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอเราไปย้อนดูคนที่เป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ไม่ได้ตั้งในยุคที่ภูมิใจไทยมาเป็นรัฐบาล
ฮะ ครับ ก็ถ้าไม่ตั้งยุคนี้ก็ยุคก่อนท่านทวี
ใช่ก็คือตั้งตั้งแต่ยุคที่พรรคเพื่อไทยเขายังเป็นรัฐบาลช่วงปลายๆ
ฮะ
แต่แน่นอนแหละว่ามาโปรดเกล้าแล้วก็รับตำแหน่งกันจริงๆเนี่ยเดือนเดือนตุลาคมวันที่หนึ่งตุลาคมอย่างที่ตัวท่านอธิบดีพูดเนี่ยนะครับแต่ว่ามติคอรอมอเนี่ยออกมาก่อนแล้ว
ครับ ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยย่อมไม่ใช่คนที่สีน้ำเงินเขาเลือกมานะทีนี้ปฏิบัติการที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ฮะ
แน่นอนแหละว่ามันจะสร้างความสนใจให้กับสังคมแต่อีกสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะวนมาที่ถูกตั้งคำถามไปที่พรรคภูมิใจไทยหรือรัฐบาลนั่นแหละว่าแล้วจะจัดการยังไงเพราะนี่มันเท่ากับจีนเทานี่มันใหญ่กว่าใหญ่กว่าข้าราชการนะ
ครับ โอ้ ครับ
สั่งได้ถึงขนาดนี้ถูกไหมครับ
ฮะ แล้วตอนนี้มันกลายเป็นคำถามไปหมดว่าเอ๊ะต่อผบ.เรือนจำที่ถูกอดีตที่ถูกย้ายไปเคยมีประเด็นไปให้การด้วยพออธิบดีลงมาบริหารจัดการแบบนี้หลายคนก็เลยเอ๊ะมันเทาแค่จีนหรือเปล่าหรือมันไปเกี่ยวเนื่องกับการเมืองหลากสีด้วยไหมพี่ก๊อฟ
ครับเรื่องการเมืองก็เริ่มจะมีคนพูดกันจริงๆเมื่อสักครู่นี้ถามพี่ศักดาไม่ทัน
ฮะ ครับ
นะครับก็คือ ท่านผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยคือพยานปากแรกที่ขึ้นศาลในคดีชั้นสิบสี่
ครับ
ของคุณทักษิณแล้วก็ไปให้การในเชิงที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณทักษิณนะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ทำให้โมเมนตัมของคดีนี้เปลี่ยนไปเลยถ้ายังจำกันได้ถ้าย้อนไปดูนะ
ครับ ฮะ
คือปากแรกก็
สำคัญแล้วก็ไม่ไม่เป็นผลดีแล้ว
ใช่ก็คือปากแรกบอกว่าคล้ายๆที่ย้ายออกไปเนี่ยไม่ไม่มีระเบียบรองรับอ่ะใช่ไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยพอถ้ามาโดนแบบนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าท่านทำผิดหรือหรือหรือถูกนะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับมีเอ๊ะมีการเมืองเจือปนด้วยหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าโอ้โหคนไปคิดถึงใน
ฮะ ครับ อ๋อ ครับ
scenario หรือฉากทัศน์การเมืองก็มีด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
แล้วพอท่านอธิบดีออกมา action แบบนี้เนี่ย
ครับ
มันจะมีผลด้วยไหมพี่ก๊อฟ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยก็เลยเริ่มมีข่าวแล้วล่ะว่าตอนนี้จะหยุดตัดตอนกันแค่นี้หรือว่าเสียงกระแสสังคมเนี่ยเรียกร้องนะให้ขยายกว้างไปกว่านี้
ครับ ฮะ
ท่านประวุฒิวงศ์ศรีนินเนี่ยจริงๆต้องยอมรับว่าท่านเนี่ยเป็นตำรวจเก่า
ครับ
นะครับเคยเป็นสารวัตรแผนกสี่กองสองที่เขาเรียกว่าสารวัตรประเทศไทยของกองปราบปรามนะ
ฮะ
ออกหมายจับและจับได้ทุกพื้นที่ของเมืองไทย
อืม
นะปกติเนี่ยสารวัตรหรืออะไรเนี่ยเขาจะจับได้เฉพาะเขตสนของเขาโรงพักของเขานะแต่นี่คือทั้งประเทศฉะนั้นเนี่ยท่านเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการทำงานสูงและเคยทำงานร่วมกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องตั้งแต่สมัยที่เป็นอยู่กองปราบด้วยกันและอยู่
ครับ ฮะ อืม
ดี เอส ไอ ด้วยกัน
ครับ
นะครับ
อ่ะถ้างั้นอันนี้เราขอทิ้งโจทย์เอาไว้ก็แล้วกันว่าเรื่องในราชทัณฑ์จะถูกขยายไป ให้เห็นว่าตรงไหนมีฝีมีหนองแล้วช่วยกันบ่มมันออกมาหรือจะถูกตัดอยู่แค่นี้
ครับ ใช่
แล้วก็จบกันในแวดวงแบบนี้นะครับ อันนี้ตั้งเป็นโจทย์เอาไว้ก่อนกันแล้วกันท่านผู้ชมครับ
ครับ